มาเนี่ยเดี๋ยวช่วยเอง เดี๋ยวช่วยเองเดินติดอะไรวะบอกไม่เมาไม่เมาโอ้โหแค่ลิ้นพันกันก็ไม่ได้เรียกว่าเมาบ้าเปล่าเอาโดนกันดิ้งติ้งโง่แล้วยังไงเราตีไม่เลิกทีเอาโถ่ เดินเปร่ๆแล้วก็ดกเหล้าไม่เลิกทีฮัลโหลสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ฮะตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V อีกแล้วนั่นเอง skin นี้เป็นอีกหนึ่ง skin ครับที่ผมยังไม่ได้ทำการรีวิวของตัวบาเมดนั่นเอง skin นี้มีชื่อว่า Seesaw Mocktail นะฮะเป็น skin ระดับสีทองเปิดวางขายในร้านค้ารวมถึงมีเครื่องประดับมาด้วยนั่นก็คือแว่นตาที่เธอสวมใส่อยู่นั่นเองนะครับผมเมื่อใดก็ตามที่ทางด้านของตัวบาเมดมีการชงเครื่องดื่มหรือว่าดื่มเครื่องดื่มเนี่ยก็จะมีทางด้านของเอฟเฟกต์เพิ่มเติมขึ้นมาเดี๋ยวในเกมเนี่ยเราน่าจะได้เห็นกันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่น skin นี้ทุกคนได้ดูสักหนึ่งรอบนะครับผมไปดูความสวยว่า skin นี้มีความสวยงามขนาดไหนเอฟเฟกต์มีความตื่นตาตื่นใจประมาณไหนนั่นเองอ่ะทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูในการในเกมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับผม โอ้ยที่นี่ที่ไหนกันเนี่ยโอ้ยมึนหัวไปหมดแล้ววะเฮ้ย ไอ้ข้างหน้าไม่มีเครื่องนี่หว่าเอ้าเครื่องอยู่ข้างหลังปะโถ เดินเลยเครื่องไม่ได้ยังไงวะเฮ้ย ไหนกดเครื่องหน่อยเฮ้ยมองอะไรไม่เมาเฮ้ยไม่เมาแค่ไม่เหมือนเดิมไอ้ กดเครื่องไปก่อนนี่ชุดใหม่นะเพิ่งซื้อมาจากทางด้านของจตุจักรเออชุดนี้ก็สี่สองม็อกเทลแล้วก็มีแว่นตากันแดดด้วยบอกเลยว่าใส่ไม่เดินชายหาดเดี๋ยวกูกลับไปชายหาดมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย แม่งเอ๋ยนึกว่าอยู่เยาวราชโอ้โหแม่งจีนมาเชียว อ่ะกดเครื่องกันไปก่อนแล้วใครเล่นอยู่วะเหมือนจะเจอพี่คนขายร่มเปล่า คนขายร่มอะไรนะอ๋อข่าวกับดำเออข่าวกับดำมีสองพี่น้องเฮ้ยโดนตีไปหนึ่งทีบอกเลยโอ้โหกินน้ำหอมไม่ฉุนเหลือเกินกินน้ำหอมไม่ฉุนมาถึงตรงนี้เลยเอ้าระหว่างดูระหว่างเล่นกันก็ ดูไปด้วยนะว่าเออ skin นี้มันสวยไงระเบิดเลยใครทักว่าเฮ้ยทักอะไรนักหนาเครื่องระเบิดเนี่ยเออดูด้วยว่า skin มันสวยขนาดไหนนะแล้วก็มีเอฟเฟกต์ของเครื่องประดับด้วยเออดูกันเอาแล้วกันเออดูได้ก็ดูดูไม่ได้ก็โยนทิ้งไปเออเครื่องจะเสร็จแล้วเพื่อนให้ตั้งใจวิ่งนะตั้งใจวิ่งนะอย่าอู้นะเราไม่ใช่คนเหนือโอ้ยลมผ่านหน้าไปเดินตีเอาไปตรงนู้นมันไม่สนใจเอาเลยเราสวยไม่พอหรือไงวะมันไม่สนใจเอาเลยผมไม่ได้เมานะไม่ได้เมาผมแค่ไม่เหมือนเดิมนะไปเสร็จหนึ่งเครื่องรวดเร็วทันใจให้เพื่อนไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราช่วยนายเองเราขอตีโค้งไปด้านหน้าก่อนแล้วกันนะเฮ้ยนี่ค่อยๆข้ามบอกแล้วว่าไม่เมา เออไปไว้เพื่อน อยู่ไหนวะเอานะโอ้โห ลงไปใต้ดินใหม่ละปะโถเอ้ยเอามีคุยครึ่งคนไว้ มาเนี่ยเดี๋ยวช่วยเอง เดี๋ยวช่วยเองเดินติดอะไรวะบอกไม่เมาไม่เมาเดี๋ยวเขาก็หาว่าเราเมายึกยักยอกแยกกอกแกกอันนี้ รู้แล้วว่าจะตีเบิ้ลนะไม่ลงไปให้ตีแล้วแน่ๆเอาเปล่าชายหนุ่มที่แปดแยกเออดีได้สวยเพื่อนเดี๋ยวเราช่วยนะแต้มช่วยเพื่อนมันต้องเป็นของเราเอาว่าเออดีเด็ดเอ้ยไอ้นี่มันเล่นเลนว่ะเฮ้ยมันจะตีเบิ้ลอีกแล้วไอ้นี่มันชอบเบิ้ลอ่ามาเด้เดี๋ยวบล็อกให้บล็อกให้โอ้โหบล็อกไม่ทันหรอเพื่อน ไม่เป็นไรนะนายเจ็บเราไม่เจ็บสบายใจได้เออน่ะมันบินชอริ้วเคียงมาแล้วเออเดี๋ยวกดเครื่องก่อนเอ้ย กดเครื่องก่อนนี่สติสัมปชัญญะยังดีอยู่กดเครื่องบอกเลย skill check ไม่เคยพลาดแม้แต่ครั้งเดียวไอ้น้องถ้าเกิดที่เคยพลาดนะก็ปล่อยปล่อยมันไปเรื่องในอดีตจะไปจดจำนะเฮ้ยเพื่อนโดนนั่งเฟสสองไอ้คนนั้นก็เจ็บไอ้คนนี้ก็ไกลเอาไงดีวะเฮ้ย เอาเปล่าขาวก็ดำมีสองพี่น้องเออไอ้ขาวมันเป็นนักสู้ไอ้ดำมันเป็นคนละเพลงว่าวะเฮ้ยยังไงยึกยักยอกแยกเอาโดนแอลแซบไปไอ้น้องมาสิบฟอนหนาสิบฟอนหนาก็มาดิครับผมก็มาดิครับผมก็ตีไปดิครับไอ้มันไม่ตีอ่ะมันเดินอ้อมไปด้านขวาวะเฮ้ยมันเอาคนเดิมไอ้นี่ยังไงวะทำไมเราไม่สวยตรงไหนวะเฮ้ยไม่สวยตรงไหนให้เอาปากกามาวงเฮ้ยหลายเพลงแล้วเนี่ยโฆษณาต้องเข้าแล้วเปล่าอดเครื่องต่อเออเขาไม่ไล่โอ้ยก็เปลี่ยนตัวเอาแบตเตอร์ว่ะ เขาไม่ไล่เราก็กดเครื่องต่อไปตัวเร่งตัวรหัสมาโอ้ยบอกเลยว่ากดแบบพูดปาดพูดปาดนะนะ เออใครอยากได้ชุดนี้ก็ไปหาซื้อเอาไม่รู้หมดเขตหรือยังเหมือนกันเพราะมันมานานแล้วไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะพูดอะไรนะไม่ได้รีวิวสักทีเออโอ้โหแค่ลิ้นพันกันก็ไม่ได้เรียกว่าเมาบ้าเปล่าเอาโดนกันดิ้งติ้งโง่แล้วยังไงเราตีไม่เรื่องทีเอาโถ่ เดินเปร่ๆแล้วก็ดกเหล้าไม่เรื่องทีบอกเลยรวดเร็วพุดปานนี่เป็นออร่าของเรานะของเครื่องประดับนะเออมาเด้เดี๋ยวพี่ช่วยน้องเอ้ยเอาสักเกือเปล่าเอาสักเกือเปล่าขากระทืบโลกกับโดดไม่รู้ลบเอาอะไรเรื่องมาเอ้ยมันง้างว่ะมันจะตีเราแล้วหลบก่อนไว้หลบก่อนไว้เอ้ยพี่ดำผีดำมันเป็นนักเสือไอ้โดนบิงไปหนึ่งทีเฮ้ย เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมก็ดกมาแล้วเมื่อกี้ดกยาดองไปช้างสิบแปดโลงฮะอยู่สูตรไหนวะช้างสิบแปดโลงมันมีแต่เสือสิบแปดตัวเฮ้ยมันมีแต่เสือสิบเอ็ดตัวเฮ้ยถูกแล้วเว้ยเฮ้ยมาดิ เดี๋ยวพี่ไปช่วยนี่เป็นออร่านะของเครื่องประดับนะที่เป็นแว่นตานะดูกันไว้ด้วยดูกันไว้ด้วยเออได้ตัดสินใจว่าจะซื้อไม่ซื้อหายเจ็บอะไรไหมบอกเลยว่าโดดไปลงกินปุ๊บหายเจ็บปั๊บกินปั๊บหายเจ็บปุ๊บเก็บอยู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บเออโอเคมันน่าจะไล่คนเดิมมาได้เพื่อนเดี๋ยวเราช่วยเองปุ้งปังอ้าวขอเหี่ยวเหล้าแบบหนึ่งนะเปล่าเอ้ยเอาสักคือไม่เอาอ่ะมันไม่เอาอ่ะมันไม่เอาไม่อยากกินเหล้าของเรามันคิดว่าเราแบบชงเหล้าให้เป็นเหรอวะเฮ้ยเออเอาเสียหนึ่งเครื่องเลยเครื่องสุดท้ายเครื่องนี้มันเก้าสิบแล้วเปล่าวะ เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยอะไรประมาณนี้แหละเออเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็บอกเลยว่าไม่เมาก็จำได้อยู่เดี๋ยวเกาเกาไว้ก่อน เกาเกาไว้ก่อนไปเพื่อนไปไปเอาเฮ้ยมาจากไหนวะเฮ้ย หมางมากดเครื่องมันก็โอ้โหมึงก็ตายห้ากันพอดีเด้เฮ้ย โอ้ top form ตลอดเลยอะเอ็มบัมเมอร์อะคนแต่งหน้าศพมันจะแต่งหน้ากูหรือเปล่าวะเฮ้ย ไปไว้นี่ประตูโย้ยเปิดประตูนี่บอกเลยเกมนี้แม่งไม่ได้จุกเลยอะไรวะเนี่ยเออไม่ได้เจอทางด้านของ hunter เลยเราไม่สวยตรงไหนให้เอาปากกามาวงวะจ๊ะเอ้าแบตเตอร์ตายนะเพื่อน ตายนะประเด็นคือน้ำหอมอยู่ไหนจะรอดหรือเปล่าเนี่ยเกมนี้มันต้องรอดนะเพื่อน มันไม่รอดไม่ได้นะมีโรงนี้ด้วยวะโรงใครวะหน้าใครวะไม่ไม่ใช่หน้าเราเออ มาเสร็จแล้วเพื่อนมาแล้วออกประตู มาแล้วเฮ้ยเอ็มบัมเมอร์ออกมาแล้วเฮ้ยหวัดดี hunter ดอกบอลโจแม่งหนึ่งทีเนี่ยเป็นไงเรียกว่าโรนัลโดวะโซ่ โอเคเรียบร้อยออกประตูได้เจอกันนะข่าวดำ bye bye see you again goodbye เออใครเมาไม่เมาบ้าเปล่าเออ bye ทุกคนเจอกันอย่าลืมกดติดตามด้วย bye bye see you again goodbye บุยบุยจุดกุยกุยกุยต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 ุยเฮ้